สบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายน้อย คนบ้านๆ เด้อ มาชมกินตำหมากหุ่ง ตำมะละกอจ้ะ แซ่บๆ มาเด้อ มากินนำกันยายเด้อ
ปลา ตัวใหญ่บ่ ตัวนี้ไว้ให้เรา
ยิ้มเอาไว้ประตูแล้ววะ
เอาไว้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวน้อย
ตัวนี้ไว้ให้เรา เออ
ให้เราซะตัวใหญ่ค่ะ
เอากินตัวนี้กี้
เออ ตัวนี้ไว้ให้เรา
เออ
บอกเขาเหรอ
นะ เจ้าทีม เจ้าตีมมาเนี่ย อยากเค็มนิดนึง ตำบักหุ่งเนี่ยเค็มเมื่อกี้อะ เออ ตำบักหุ่งเนี่ย
คันเอาน้ำตาลใส่ดีบ่
เพราะว่าก็กินวังเช้านี่มัน
เพราะ โอ้โห
โอ๊ย ปลาแดก ปลาแดกดิบเลย
โลที่โลโล
ปลาแดกก็สิบ่สุกเนาะ
มันจะเค็มแม่ มันจะเค็มนะ คือบ่ส้มปานใดวะ เมื่อวานนี่มันก็แซ่บเมื่อวานนี่
มาอีกจอยเหรอ น้อยส่ำนี้คือกันบ่ ส่ำ
คือกัน อยากหลายกว่าน้อยหนึ่ง
อันนี้มันยุบ มันนั่น มันเห็ดตอนน้อย
อยากได้หลายก็มีแต่ตำเอาแล้ว ตำก็บ่แซ่บ
โลเท่าไหร่มื้อนี้ 30 บ่ได้เหรอ นี่โล 30 เอา 10 โลบ่
เออ
แบ่งไว้หนึ่งนะ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเด้อ เออ ถ้า 4 โมงปลายก็สิไปเอา เออ มันเก่าเนาะ โอเค โอเค โล 35 พอโล 30
มันเอิ้นเผื่อไว้บ่นอนๆ นะ
เออ
มันเอิ้นเผื่อไว้บ่ แล้วเจ้าสิปันให้ตู้นั้นเท่าไหร่
โล 15
เคิ่งโล 15
เออ โล 30 นี่
เออ เออ
ว่าไม่ได้ว่าปันเครื่องรุ่นแล้วว่า คือว่าสีใหญ่เลย